อยากซื้อมือถือใหม่ที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครันแบบนี้ สนใจอุปกรณ์เสริมหลายชิ้นแต่ไม่อยากออกจากบ้าน มาช็อปออนไลน์กับ TWZ Store กันดีกว่า สินค้าราคาพิเศษ ช็อปสะดวกปลอดภัย ไว้ใจเรา สินค้าก็มีให้เลือกหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือแบรนด์ TWZ มีการจัดหมวดหมู่ต่างๆของสินค้า สินค้าคูวี่ก็มีให้เลือกหลากหลาย มีสินค้า demo หรือเครื่องตัวอย่างราคาพิเศษให้เลือกซื้อกันด้วย หูฟัง เอช ที ซี ลดราคาเยอะมาก ซื้อเลยดีกว่า จะสั่งซื้อสีดำ แต่ถ้าใครชอบสีขาวก็มีให้เลือกซื้อด้วยนะ ถ้าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถจิ้มตรงนี้ได้เลยเป็นแชทบอทนะคะ พิมพ์สอบถามแอดมินได้เลย การสั่งซื้อเราสามารถกดเพิ่มลงตะกร้าไว้ก่อน เพื่อออกไปเลือกซื้อสินค้าอื่นเพิ่มเติม หรือกด Buy It Now เพื่อซื้อสินค้าตอนนี้ได้เลย เข้าสู่ระบบใหม่สามารถล็อกอินผ่าน Facebook หรือ Google ได้ หรือจะลงทะเบียนใหม่กรอกชื่อนามสกุล อีเมล ตั้งค่ารหัสผ่าน คลิกที่ยอมรับเงื่อนไขและกดลงทะเบียน ขั้นตอนนี้พาลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเข้าสู่ระบบแล้ว กรอกชื่อที่อยู่ในการจัดส่ง ชื่อนามสกุลผู้รับรวมถึงเบอร์โทรให้เรียบร้อย ต่อไปจะเป็นส่วนของการส่งสินค้าจะส่งฟรีทุกออเดอร์เลย ไปต่อกันที่การชำระเงินจะมีการชำระเงินแบบบัตรเครดิตนะคะ เลือกเป็น ซี โอ ดี เก็บปลายทางก็ได้ หรือจะชำระโดยการโอนเงินผ่านธนาคาร หรือจะพร้อมเพย์ก็ได้ค่ะ ส่วนพาเลือกแบบเก็บเงินปลายทาง เมื่อกดเสร็จสิ้นการสั่งซื้อออเดอร์ก็จะถูก confirm เรียบร้อยค่ะ สั่งซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้ว แต่อยากกลับไปเลือกซื้อสินค้าต่อ คลิกที่ซื้อสินค้าต่อได้เลย จัดส่ง สองถึงสาม วันทำการ พัสดุก็มาถึงเราเรียบร้อยแล้ว แกะดูกันเลยดีกว่า